ผมได้รับคำแนะนำมาเยอะครับแต่ว่าเราไม่ได้มีการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดมันเป็นคำแนะนำจากสสที่เชี่ยวชาญในพื้นที่อยู่แล้วที่มาบอกผมว่าใครเก่งใครดีผมไม่ได้พูดเรื่องประเด็นเรื่องการขอตำแหน่ง
เอาท่านพูดไงท่านพูดคำว่าขอตำแหน่งไง
ใช่ผมใช้พูดคำว่าขอตำแหน่งแต่ผมไม่ได้หมายความว่าผมขอตำแหน่งไงสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือตำรวจนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์นะ
มีจดหมายเชิญคุณปาไปทำเนียบบ้างไง
ยังฮะ
เมื่อวานนี้คุณเศรษฐาพูดในห้องประชุมของพรรคเพื่อไทยที่มีสสพรรคเพื่อไทยเต็มไปหมดเลยนะทั้งห้องเลยนะครับผู้กำกับใหม่ซึ่งผมมั่นใจว่าคงจะมีผู้ผิดหวังมากกว่าสมหวังในห้องนี้ ที่ขอตำแหน่งไป
อืม
ที่ขอตำแหน่งไปเพราะมีเยอะเหลือเกิน แต่ก็มีไม่น้อยที่สมหวังครับ
ไปพูดว่าขอตำแหน่งซะด้วยไง
ใช่
ผมว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องใหญ่
ไม่แล้วระบุด้วยไงว่าในห้องนี้ไง
ใช่คืออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ
โฆษกมาแล้วฮะ
อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
โฆษกมาแล้วฮะ
หมายถึงว่าการจะทำงานเนี่ยนะครับผมแล้วก็การจะลงไปแก้ถึงโครงสร้างเนี่ยเราต้องใช้สสนะครับผมที่เป็นตัวแทนของประชาชนในการที่จะเรียนรู้พื้นที่ว่าในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมีคนไหนเก่งคนไหนเด่นคนไหนดีและคนไหนมีความยุติธรรมกับประชาชนเพราะฉะนั้นสสในพื้นที่เนี่ยแต่ละคนก็จะมีความรู้จักมักคุ้นกับทุกคนในพื้นที่เป็นอย่างดีในแง่ของความคุ้นเคยในแง่ของการดูแลประชาชนนะครับผมความตั้งใจต้นเลยคือการดูแลประชาชนการดูแลประชาชนเนี่ยประกอบไปด้วยองคาพยพหลายต่อหลายอย่างเช่นเดียวกันตำรวจก็เป็นอย่างหนึ่งอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นที่ผมอยากอธิบายก็คือว่าผมได้รับคำแนะนำมาเยอะครับแต่ว่าเราไม่ได้มีการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดมันเป็นคำแนะนำจากสสที่เชี่ยวชาญในพื้นที่อยู่แล้วที่มาบอกผมว่าใครเก่งใครดีผมก็แค่รับฟังและรับรู้มาผมไม่ได้ไปทำอะไรการใดนั้นทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีสิทธิ์จะทำได้ซึ่งไม่ใช่สิทธิ์ของผม
คือ สิ่งที่พูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมคือถ้าการขอตำแหน่งอะไรต่างๆเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายใช่ไหมทำไมท่านถึงพูดเรื่องสิ่งที่ผิดกฎหมายออกมาได้ครับ
คือผมไม่ได้พูดเรื่องประเด็นเรื่องการขอตำแหน่ง
เอาท่านพูดไงท่านพูดคำว่าขอตำแหน่งไง
ใช่ผมใช้พูดคำว่าขอตำแหน่งแต่ผมไม่ได้หมายความว่าผมขอตำแหน่งไงสิ่งที่ผมพูดกับสิ่งที่ผมหมายความ
ท่านไม่ได้ขอสสในนั้นน่ะขอตำแหน่งหรือเปล่า
จะไม่ได้ขอไม่มีใครขอ
เอาแล้วท่านบอกว่าทุกท่านในห้องนั้นไง
ทุกคนเพียงแต่มาให้คำแนะนำ
เอาแล้วทำไมใช้คำว่าขอ
ก็มันเป็นการใช้คำพูดผิด
ขอร้องเป็น
ไม่ขอร้องยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยขอร้องยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยอันนี้มันเป็นเรื่องของการให้คำแนะนำการทำงานอย่างบูรณาการผมก็อยากทราบทุกภาคส่วนในฐานะนายกของประเทศไทยทั้งประเทศเข้าใจไหมฮะ
คำแนะนำเชิงขอร้อง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือตำรวจนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์นะ ได้
มีจดหมายเชิญคุณปาไปทำเนียบบ้างไงฮะ
ยังฮะ
ไม่ผมกำลังจะปล่อยเช่า
ปล่อยเช่า
แล้วบอกว่าไม่ต้องทำช่องตัวเองแล้ว
ครับ
ครับผมถ้ามัวแต่จะมาจับผิดกันที่คำพูดบางคำ ประเทศเดินหน้าต่อไปไม่ได้ครับ
โอ้
ทุกวันนี้เรารู้ว่าประเทศมีวิกฤต
ครับ
นะครับผมวิกฤตแรก ก็คือวิกฤตรัฐธรรมนูญ
ครับ
ครับ
วิกฤตที่2ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
วิกฤตที่3ก็คือวิกฤตพีเดีย <laughs> เฮ้ยเอาแล้วได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
กูรออยู่เลยกูรออยู่เลยกูรออยู่เลยโอ้ย